ต่อไปจะได้สวด ทุติยัง รัตนสุตตัง ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสักกาจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายทิวาจรัตโตจะหรันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขตะอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาจคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโทปริวันนเยสุเจงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวจติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตถสตังปสัทธานจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินานิมหาภรานิอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนามหิเตปฏิปัตตามตังวิไคหลัทธามุทานิพุติงพุญชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทคีโรปัทเวงสิโตสิยาจโตภิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวัฏามิโย อริยสัจจานิอเวจปัสสติอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติภุสัพปมัตตานะเตภวังอัตมมาทิยันติอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวัสทัสนสัมปทายตยาสุธรรม ชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลปตังวาปิยทัตติกินจิจตุหปายเยหิจวิปมุตโตจจาปิธานานิอภาโภกาตุงอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนวาจายุตเจตสาวะอภาโพโสตัสสะปฏิจทายะอภาพตาทิตปทัสสวุตตาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวันนาปคุมเพยถาภุสิตาเคคิมหานามาเสปตมัสมิงคิมเหตถุปมังธรรมวรังอเทสยนิพพานคามิงปรมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญโยวรโทวราหโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโป อิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง
เอเตนะสัจเจ
นะสุวัตถิโหตุยานีทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนมัสสามสุวัตถิโหตุยานีทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตถาค
ตังเทวมนุสสปูชิตัง
ธัมมังนมัสสามสุวัตถิโหตุยานีทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนมัสสามสุวัตถิโห ตุ